อ่ะ ครับครับดีครับ <laughs> เอาไปลองใช้ดูอันเนี้ย <laughs> อ่า ลอกเหรอ ลอกไม่ค่อยดีเหรอ อ่า อืม อ่า อืม อ๋อใหญ่ตัวใหญ่ สาย อืม อ่า <laughs> อืม ไดว่าเนี่ยไดว่า อันนี้เอาไว้ตีปลากระสูบ เล็กๆอ่า <laughs> กระสง <laughs> หยกหยกหย่อนหย่อน ดูดตุ๊บสายวิ่ง <laughs> เรียบร้อย อุ้ยหลุด เหี้ยเสือกหลุด <laughs> โดนตวงเสือกหลุด พัน กิ่งไม้หลุดไปเลย โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เอาจนได้ครับ สูบจุดกับสูบจุด นี่ครับกับไมโครจิกเรียบร้อย มาแล้วจุ๋ม
ได้กระสุบตัวเดียว กระสูบ แถววัดพระบาทนี่ ก็แถวโรงที่นี่แหละ ก็แถวโรงที่นี่
โดนแล้ว
โดนแล้วเห็นไหม นี่
<laughs> แกว่งแกว่งก็กัด
นี่เห็นไหมไซส์ปลาเนี่ย
<laughs> แกว่งแกว่งก็กัด ปักหมุดให้เขาดิ
เดี๋ยวปักหมุดให้ดู
แต่จะอยู่นี่อีกไม่นานหรอก โดนนะอุ้ยหลุด เฮียมีไซส์ด้วยอะ เฮียมีไซส์ด้วย
บอกแล้วหลอดสีเป็นแก่น
เฮียตอน popper แม่งไม่กัดไอ้สัส พอเปลี่ยนมาเป็นไอ้นี่แม่งกัดดีจังเลย พอใช้ micro jig แม่งกัดดีจัง โหเมื่อกี้ไซส์สวยด้วยนะไอ้เฮียคันโค้งเลยอะ โดนนะโดนนะนี่ไงโอ้ยหลุดอีกแล้ว เฮียไซส์สวยด้วย อะไรวะ โหไซส์สวยด้วยเมื่อกี้อ่ะ โดนนะโดนนะโดนนะเออเจ๊ <laughs> นี่ครับบากมาทั้งยวงครับ
ตีทั้งหนัง
<laughs> ลากมันทั้งยวงเลยครับ นี่ครับกับ micro jig เรียบร้อย กดเลยตัวนี้ อ่ะเด้ยโดนเหมือนกันเอาหลุดเหรอ โอ้โห ฝาทำหลุดครับ โอเคปลดตอนนี้ก่อนนะไปแล้ว <laughs> มันเว้ยมันเว้ย <laughs>
มีเงาไว้ ข้าง
โอ้โหหลุดอีกแล้ว โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว นี่โดนเหมือนกัน นี่ครับ
แพ็คคู่ครับ
ปลาทูปลาทู <laughs> นี่ครับตกปลาทูครับ
แพ็คคู่แพ็คคู่
<laughs> ตกปลาทูตกปลาทู โดนคู่เลยงานนี้อ่ะถ่ายรูปคู่เลยอย่างเงี้ย อ่ะ
มา
ไปแล้ว
อืม
มัน <laughs> ต่อ โดนละโดนละโดนละ
อะไรวะ ไม่ตามสูตร
มันบันเทิงครับวันนี้บันเทิง
เปลี่ยนเหยื่อแล้วล่ะ
มันก็ใช้ micro jig ไปเด้ เนี่ยกัด micro jig ดีเนี่ย
ไมโครจิกอยู่ไหนเนี่ย
ไปแล้ว มึงเก็บไม่ดีเองอะหา เวลาไม่ใช้แม่งก็ทิ้งๆขว้างๆ จวดเลยตรงนี้จวดเลย จวดเลย จวดจวด แต้ม นี่ครับจวดจวด
เห็นโบแดงแสลงในใจ เห็นยามไหนและใจหายยามนั้น เขาเสยเรา